มีคนลงตรงนี้แน่ๆสองตี
มีไหม
มีแต่ว่ามันไม่ลงละมันยก cancel ละมันไปลงหลังเราแล้วไปลงหมู่บ้านก่อนถึงเรา ถ้าวงอยู่กับมันแสดงว่ามันจะดักเรา เราก็ต้องฟาร์ม
ถ้าวงอยู่กับเรา
ถ้าวงอยู่กับเราเราก็เล่นยาวๆโอ้เต็มเลยหมู่บ้านข้างหลังเราเต็มทุกจุดเลยพี่ไม่มีเลยไม่มีที่ว่างสำหรับเราเลยหมู่บ้านข้างหลัง ถ้าวงไม่อยู่กับเราเราก็แค่ออกไปทางซ้าย อีกทาง โอเควงมาละอยู่ไงวงอยู่กับเราพี่ ฟาร์มยาวๆระวังเพื่อนมาตีเอาแล้วกัน
มึงให้กูระวังใคร
<laughs> ระวังไอ้พวกนั้นแหละ
คงไม่ต้องห่วงแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
นู่นเพื่อนขึ้นไปหาตีนแล้ว งั้นกูไปประภาคารบ้าน โกดังสองหลังนั้นดีกว่า
<laughs> อุตส่าห์เป็นห่วงเพื่อนใช่ไหม
เออ อุตส่าห์เป็นห่วงเพื่อนเพื่อนวิ่งไปหาตีน
โอเคดีกว่า
Five minutes later.
จะขึ้นหลังบนนะ
ได้ครับเดี๋ยวตามไปผมขอขอเอาของในหลังฟ้ากัน เอายากัน อะดรีนาลีน โอเคไป เอาไหมยาน้ำ
ก็ดี
เดี๋ยวแบ่งให้ เอายานี้เป็นหนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้ไปสองนี่ เลือดเต็มแน่นอน ผมไปเคาะอีสีฟ้าฟ้าสามอัน ได้ยามาเพียบเลย แต่ไม่มีระเบิด เฮ้ยคา มีคานี่ว่า yes ทิ้งของเลย แล้วก็จะมีของเหลือ มีกิฟตรงเหลือ ดำ
ตรงได้แล้ว
ดำจับ ดำจับตรงแล้วก็แม็กแมกกาซีน sniper เหลือเอาเปล่า
ได้แล้ว
โอเค อ่าละ ขามาพร้อมกับเก็บเสียงอย่างเจม เอ้ยเพื่อนรอดนานจังวะ
ใช่
เฮ้ยเบอร์สี่มาหาเราวะพี่ ช่วยเบอร์สี่อ่ะ ตรงไหนอะ อ๋อ แถวนั้นเหรอ นี่ เฮ้ยทำไมไม่ถึง
อุ้ยโดน <giggles>
ทำไมไม่ถึงวะ โอเค เมื่อกี้ผมย้อยน้อยไป
มันหลังเข้า
ใช่ เอ้า
มันคงสงสัยเหี้ยอะไรใครป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ลองเก็บเสียงด้วย
แล้วไกลขนาดนี้มึงยังไงมึงก็ไม่ได้ยิน
อ๋อ
อุ้ยออกนู่นแล้ว
เบอร์สี่ เบอร์สี่อยู่หลังเราแล้วนะ เบอร์สามเหงาวะล่ะ เหลืออยู่คนเดียว โอ้ เบอร์สามสู้จริงเหรอ สู้สุดๆนิดเลย
สู้ดิ
เพื่อนไปอยู่ตรงนี้หมดแล้วแต่ว่า น่าสงสารนะ ไม่มีใครบอกกันเลยเหรอ
ฮะโอ้ยมันอยากเข้าอีตายห่า
<laughs> เราอยู่ในวงต่อนะ เรายังเล่นตรงนี้ต่อได้
อืม ไปดูช่วยเบอร์สี่ดูรอบๆทิศ
เบอร์สี่ดูรอบทิศอยู่ <laughs> ส่วนเบอร์สาม เบอร์สามวิ่งไปหาความตายอยู่
ถ้ามันไม่เจ๋งจริงอะนะ
เอ้ย มันอาจจะเจ๋งก็ได้นะพี่ มันอาจจะรอดกลับมาก็ได้นะ
เออ รอดอยู่ตั้งนาน
เอ้ยเรียบร้อย
นั่นนะ
แตก
<laughs>
ยิงโดนว่ะ โดน
ตาหนึ่ง
มันกำลังดึงกันอยู่ยังใกล้เสร็จแล้วยิงโดนดักดาวเลย
<laughs> ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน
หมดละหมดละหมด
มันวิ่งออกทางนู้นไปแล้ว
วิ่งออกละ น่าสงสารนะ ดึง ดึงกันอยู่โดนยิงดัก เปรี้ยเรียบร้อย ได้สนับสนุนดึงเลย
อย่างนะ ไปดูดิไปดูไปดูไปดูดู
รับทราบ อ๋อ ยิงม้าเขียวพี่อยู่ซ้ายมือ ดาวแล้ว ผมรอดึงอยู่เผื่อเพื่อนร่วงเผื่อโดนยิงหัว เพราะมีโอกาสสูงที่มันจะโดนยิงหัว มันยืนเอียงยิงนิ่งๆเลยไม่มีซิกแซกไม่มีอะไรเลย
<chuckles>
รอดึงอย่างเดียวเผื่อมันดาว อืม อืม เย้
อีกตัวอยู่ไหนวะ เห็นตัวเดียว
ผมก็เห็นตัวเดียว
อ๋อสองตัวสองตัวเห็นละ
วงอยู่กับเราพี่เล่นต่อได้ยาวๆ
ข้างหลังนี่มาแล้วนี่
เรียบร้อยตายได้แล้วหนึ่งตัว มาเขียว
มาแล้วนะ
มาเขียวมาเขียว
มาช่วยกูก่อนมา
ได้พี่
อุ้ย
ขอทิศครับผม
แม่งเอ้ย
ทิศไหนมากเหลือง
มากเหลืองหลังไอ้นี่ละ
โอเครับทราบ
อุ้ยสามตัววะ
โอเคเห็นละ โอ้ยิงแม่นยิงแม่นยิงแม่นอยู่ เอ้ยมันโดนอีกตี้ยิงข้างหลังวะ โดน <laughs> ตายเลย แสดงว่าเหลือคนเดียวไอ้ตี้นั้นนะ แต่มีอีกข้างหลัง
ข้างหลังโดนไปหนึ่งเม็ด
โดนช่วยโดนเฉย
โดน
โดนเฉย <laughs> ตายเลยตายเลยไม่ดาว โดนเฉย ยิงทะลุ
หมดแล้วหรือเปล่าวะ
หมดแล้วหมดแล้วพี่พอมันไม่ดาวมันตายเลยเหลือเหลือสองคนเหลือสองคน
หมดแล้ว หมดแล้ว
เบอร์เบอร์สี่เฝ้าอยู่สองคน อยู่มาเขียวคนหนึ่งแน่ๆ เพราะมันเฝ้าอยู่ ไอตัวเนี้ยวิ่งอ้อมมาจากไอ้นู่นที่มันยิงเล่นกันที่หลังเนินนั่นน่ะ เราดีนะ <laughs> มือมือสไนกันหมดเลยเหรอสไนคูณสามคูณสี่ทั้งนั้น ได้แค่นั้นแหละ
<laughs>
โอเคพี่ดูกับเบอร์สี่นะผมดูรอบๆนะเผื่อมีอ้อม
ได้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 
เออเจอเจอเจอน่าน่าน่า mark แล้ว mark แล้วเบอร์สี่ mark แล้ว mark เขียวทางสามหนึ่งศูนย์ วิ่งขึ้นเนินไปเรื่อย
โอเคไปดัก
ๆมันอยู่แล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว มันอยู่หลังหินใหญ่นี่แหละ
เข้าวงไปดัก
เห็นคนเดียวนะ มันต้องเหลือสองคน
มีสองคนดิ
ใช่แต่เห็นมันคนเดียว เราต้องดักในวง ต้องในสูงสุดของวงวะ ที่พี่เชาเงเลย
ไม่ต้องไปเขานู้น
ผมไปลูกผมไปลูกนน ถ้าไม่มีคนลูกนี้นะ
นั่นนั่นนั่นสองคนสองคนสองคนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ไหนที่เดียวกันอ๋อมาร์กเหลือง
ไม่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 
โอเคผมเห็นแล้วพี่ อัดเลยไหม
อัดเลย
หินนี้ ผมจะเล่นกับอีกตัวไงพี่เล่นกับตัวโน้นไปเลย โผล่มาดิ โผล่ปุ๊บแตกปั๊บอะ โอเคโผล่มาละโผล่มาละ
ข้างล่างกูยังไม่เห็นนะ
เฮ้ยพลาดพลาดพลาดผมยิงพลาด
โอเคเห็นแล้ว
น็อก เหลือข้างล่างตัวเดียว หมากส้มยังอยู่ใช่ไหม
ยังยังไม่ไม่ไม่ขึ้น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 
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ลงลงลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเคลงไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไงล่ะเอาไก่จนได้ครับ
<laughs>